เปล่าได้นี่ ตะเพียนเหมือนเดิม ตัวที่สวยฮะ ปุ๊ด มาแล้วมาแล้ว มาเรื่อยๆฮะนี่ ปลาทองฮะปลาที่ผมอยากได้ตอนนี้ฮะเพราะว่าเอ่อผมเอาไปขูดเนื้อผมได้ราคาดีฮะ จัดไปฮะจัดไปฮะ มาแล้วฮะ เทอร์โบฮะเทอร์โบฮะสองตัวคู่ฮะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรฮะโอ้โหตะเพียนกับปลานิลฮะ นี่ฮะ ได้เรื่องฮะได้เรื่องฮะนี่ฮะนินตัวเพียนตัวฮะแจ๋วแจ๋วนะ ไม่คิดว่าจะมีตัวก็มีฮะ
เนี่ยตัวดีๆทั้งนั้นเลย
อ่า
มีปลาอะไรมั่งบอก
มีปลาหมอนะปลานิลนะปลาทับทิมฮะ
<laughs>
ปลา ฉลาดฮะแต่วันนี้มันไม่ฉลาดฮะมันเสร็จแล้ว ต้องไก่
มีกี่จุด
one two three four five มีห้าจุด
ได้กี่ตัวแล้ว
พอได้ฮะพอได้ฮะ นี่ฮะปลาที่เขาต้องการที่เขามาลงนี่เขาไม่ได้หวังตะเพียนเลยนะเขาบอกให้ ลุงเนี้ยสิบเซนมาลงทุกที
อ่ะ
มาฮะ อ่ามาอีกแล้วฮะตะเพียนฮะ ตัวงามๆฮะขายแปดเซนฮะ นี่ฮะ สวยๆฮะ เอ้ามาแล้วนี่ ตัวใหญ่เลยฮะตัวนี้ นี่ฮะ วันนี้ขออนุญาตฉีกขายฮะ ผ่านฮะ